สวัสดีครับ ผมโจในรายการ Dream นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่แยกอโศกมนตรี หนึ่งในแยกในกรุงเทพมหานครที่ได้ชื่อว่าการจราจรโกลาหลที่สุดในกทมเหตุที่เรามาวันนี้เพราะอะไรครับ ถ้าดูข้างหลังจะเห็นภาพว่ากทมทำหน้าที่ได้ดีนะครับ อันนี้เราต้องชมเขา ตอนนี้ทางเท้าสำหรับคนพิการใช้ได้ 100% แล้วนะครับ ทางเท้าการยกระดับเปลี่ยนระดับดีมาก ทางม้าลาย สัญญาณไฟรวมถึงจุดที่จะให้มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงไหนทำได้ดีมาก แต่วันนี้มาหากันดีกว่าครับว่าทำไมแยกที่โกลาหลมากมากอันนี้เนี่ยหลังจากทำทุกอย่างไปเสร็จเรียบร้อย ยังโกลาหลอยู่ จริง ๆ แล้วแอบมองตอนนี้จะเห็นภาพนะครับ ในช่องมอเตอร์ไซค์ลองเข้ามาใกล้ๆนะครับ ถูกออกแบบไว้ถูกเขียนไว้สำหรับมอเตอร์ไซค์แต่ปรากฏว่ามีรถจอดอยู่ 1 2 3 คัน รถไปจอดอยู่ในจุดที่มอเตอร์ไซค์ควรจะจอด และมอเตอร์ไซค์ไปจอดในจุดที่เลยทางม้าลาย และฝ่าไฟแดงทีละ10 กว่าคัน วันนี้มาดูกันครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรช่วยกันแก้ยังไง ให้การจราจรและวินัยคนกรุงเทพดีขึ้น ช่วยกันคนละไม้ละมือ นี่คือประเด็นของแยกอโศกมนตรี แยกแห่งความโกลาหลที่เราต้องช่วยกันแก้ในวันนี้ครับ วันนี้ที่อยู่กับพี่ชาลีเนี่ยเรามานั่งคุยเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แยกนี้รถเยอะ แล้วก็ทางหลวงเองเนี่ยกทมเองเนี่ยเขาก็มาทำสีจัดการระเบียบหมดเรียบร้อยแล้วว่ามอเตอร์ไซค์ต้องอยู่ตรงไหน รถยนต์อยู่ตรงไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราเจอปัญหาเยอะมากก็คือ การฝ่าไฟแดงก็ยังมีมหาศาลรวมถึงฝั่งโน้นเนี่ยนะครับตรงข้ามหลังเสานี่ก็มีป้อมตำรวจอยู่ แต่การฝ่าไฟแดงจากทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจากรถยนต์ก็ยังมีอย่างสม่ำเสมอและเป็นจำนวนมาก วันนี้ต้องมาปรึกษาพี่ชาลีครับว่าจากที่อยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นที่นี่เลยคำถามคือมันเกิดเพราะอะไรครับ
ผมว่าการขับขี่รถทุกประเภทนะครับ ต้องปลูกฝังที่จิตสำนึกเลยครับ ถึงจะทำเครื่องหมายอะไรที่มองชัดจะออกกฎหมายอะไร ถ้าไม่มีจิตสำนึกแล้วก็คงมีอุบัติเหตุเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
คำถามคือตอนนี้ครับเขาทำเป็นทางม้าลายเนี่ยเป็นสีแดงคาดให้ละ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็ทำเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ไว้ให้ ตะเกียสิ่งที่ผมเห็นก็คือมอเตอร์ไซค์จำนวนมากไปจอดล้ำแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือรถยนต์ครับไปจอดกลางที่จอดมอเตอร์ไซค์เขาเลยคือผิดทั้งคู่เลยครับรถยนต์ก็ผิดมอเตอร์ไซค์ก็ผิดคำถามคือตั้งแต่ตีเส้นมาเนี่ยช่วยได้ไหมครับ
ก็ช่วยได้เยอะ ผมก็ว่าช่วยได้เยอะ
ครับ
แต่ว่าผมอยากจะให้ไม่ว่าองค์กรหน่วยงานอะไรที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยประชาสัมพันธ์ให้ คนที่ใช้รถปลูกจิตสำนึกตรงนี้อันที่จริงผมอยากจะให้ฝึกตั้งแต่อยู่โรงเรียนเลยครับ เลย
นี่นะ อันนี้ไอเดียดีมาก
ถ้าทำดีนะครับ ช่วงจอดให้มอเตอร์ไซค์จอดข้างหน้าทำระยะให้จอดคือทำดีผมก็ทำดี แต่ก็ช่วยไปได้เยอะ แต่ก็ยังมีครับ
สิ่งสำคัญนี่ซึ่งจริงๆเราเห็นด้วยกับพี่ชาลีมากก็คือการจราจรตีเส้นให้แล้ว ป้ายก็ขึ้นให้แล้ว บอกแล้วว่าต้องทำยังไง สุดท้ายก็ยังผิดวินัยจราจร ฝ่าไฟแดงเลี้ยวในที่ห้ามเลี้ยว จอดในที่ห้ามจอด สุดท้ายมันกลับมาเรื่องของจิตสำนึกจริงๆทำยังไงให้คำว่าจิตสำนึกนี้เนี่ยมันอยู่ในวัฒนธรรมวิธีคิด และพี่ชาลีเสนอมาหนึ่งเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเห็นด้วยมากนะครับ เหมือนประเทศญี่ปุ่น วินัยความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่เด็ก เริ่มตั้งแต่โรงเรียน เด็กจะเริ่มเข้าใจครับว่าการต่อคิวคืออะไร การไม่แซงแถวคืออะไร แล้วให้เขาเห็นประโยชน์ครับว่าการมีวินัยรับผิดชอบต่อส่วนรวมนั้นเนี่ยมันทำให้ทั้งส่วนรวมและตัวเองเนี่ยดีขึ้นยังไง เมื่อคนเห็นภาพว่าทำดีแล้วสังคมโดยรวมมันดีขึ้น เขาก็จะทำแต่ถ้าตอนนี้เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็จะเนี่ยล้ำกันอยู่แล้วก็ฝ่าไฟแดงกันไปพี่ชาลีมีอะไรฝากอีกสักหนึ่งเรื่องไหมครับ
ครับผมก็อยากจะฝากเรื่องนี้แหละครับการศึกษา
อืม
ต้องปลูกฝังกันแต่เนิ่นๆให้เข้าสู่ในจิตใจของเขาอ่ะ
ครับ
พอเขาเห็นเพื่อนแล้วก็เตือนเพื่อนแล้วก็เตือนพ่อเพื่อนเตือนอะไรมันก็จะน่าจะได้เยอะครับ
อืมอืมอืม
อย่างผม ไม่มีการศึกษาตั้งแต่เด็กๆที่ผมมาทำอาชีพอย่างนี้คนที่มีการศึกษาแล้วจะได้ช่วยกันเตือนช่วยกันบอกนะครับ
อืมอืม ครับ
ผมการศึกษาน้อยมากไม่มีอาชีพที่จะไปทำเหมือนกับทำงานอะไรที่ผมเขียนหนังสือยังไม่เป็นเลยครับ
ครับ
นี่คือการศึกษาแต่ผมก็อยากจะฝากเรื่องการศึกษาของเด็กไทยทุกคนทุกพื้นที่เลยครับในต่างจังหวัดแถวแถวบ้านผมบางทีเปลี่ยนโรงเรียนยังเรียนกันไม่รู้เรื่องเลยข้ามแค่โรงเรียนไปอีกโรงเรียนหนึ่งอะ
ครับ พี่อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่บนครับผม
อยู่อุบล
ครับผม
ครับ
ก็คือข้ามไปอีกโรงเรียนหนึ่งก็จะ สอนต่างกันเลยคิดดูครับผม
อ่าคุณภาพไม่สม่ำเสมอ
ครับก็อยากจะฝากเรื่องการศึกษานี่แหละครับการปลูกฝังจิตสำนึกของคนนี่แหละครับวินัยจราจรวินัยของตัวเองวินัยรับผิดชอบต่อสังคมเราอยู่ในสังคมส่วนรวมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้ามีอะไรที่จะพอจะช่วยสังคมนี้ได้ก็ ช่วยกันดีกว่าครับผม
ครับ แต่เห็นสิ่งหนึ่งไหมครับ พี่ชาลีพูดตลอดเวลาว่าตัวเองจบมาไม่สูงเขียนหนังสือยังไม่ได้เลยครับแต่สังเกตเรื่องหนึ่งครับ จิตสำนึกต่อสังคมมาก่อนเป็นสิ่งแรกนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ที่การปลูกฝัง นั่นก็คือถ้าโรงเรียนมีแต่สักแต่สอนแล้วก็ไม่ได้ปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกต่อสังคมเลย ประเทศเราจะเป็นแบบนี้แล้วก็จะโดนจีนโดนสิงคโปร์เขาแซงไปเรื่อยๆแต่กลับกันครับมีคนอย่างพี่ชาลี การศึกษาอาจจะไม่ได้สูงมากมายแต่มีจิตสำนึกแบบนี้ผมว่าประเทศเราอาจจะเจริญมากกว่านี้ได้ซะอีกนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ชาลีมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่โจครับ
ครับ มาช่วยกันรณรงค์การสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมครับขอบคุณครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นภาพว่าตอนนี้เส้นบอกทางนะครับ ป้ายให้ชะลอรถ การใช้สีหรือแม้กระทั่งจุดนี้ครับ เป็นจุดที่ทำให้รถเข็นคนพิการเนี่ยสามารถผ่านได้จนถึงสุดฝั่งโน้นเนี่ย ผมมองว่าตอนนี้กทม.ทำได้ดีละบางครั้งเนี่ยตรงไหนที่ทาง ภาครัฐทำไม่ดีแล้วก็บอกทำไม่ดีเช่นทางเท้าปัจจุบันมีปัญหาอยู่เยอะอยู่ก็ต้องแก้กันไปแต่อย่างจุดนี้มันคือจุดที่ เราต้องยอมรับว่าทั้งหมดนี้นะครับ เส้นทางเดินรวมถึงจุดที่ทำให้ มอเตอร์ไซค์รู้ว่าจุดนี้คือจุดที่จอดมอเตอร์ไซค์นะรถยนต์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ย หลวงทำให้ครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสี่แยกนี้เป็นสี่แยกที่ทำมาให้ได้ดีมากนี่ครับเดินมาฝั่งนี้สามารถทะลุฝั่งโน้นได้เลย แต่ทำยังไงให้คนมีจิตสำนึก ตรงนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญถัดไปว่าทุกอย่างทำให้ครบแล้วทำยังไงให้คนตาม เข้าใจว่าการรักษากฎกติกานั้นทำให้สังคมเราน่าอยู่ขึ้น เดี๋ยวเราเดินไปคุยกับทางตำรวจฝั่งโน้นต่อครับ มาอยู่กับพี่สมศักดิ์นะครับประจำป้อมตำรวจอยู่ตรงสี่แยกอโศกมนตรีนะครับวันนี้เราจะเห็นภาพว่า ในสี่แยกนี้เนี่ยเป็นสี่แยกตัวอย่างอันหนึงก็ได้นะครับที่ตอนนี้เนี่ยการทำสีถนนการทำป้ายการจุดนี้เอาไว้เดินจุดนี้ให้มอเตอร์ไซค์จอดเนี่ยผมว่าทำได้สมบูรณ์มาก แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเห็นภาพว่าก็ต้องไล่จับกันทั้งวันเรื่องของการฝ่าไฟจราจรช่องนิดเดียวในการช่วงเปลี่ยนไฟปุ๊บบางทีฝ่าไฟแดงกันที10 คันพี่ๆตำรวจก็โอ้โหทำงานกันหนักเหลือเกินจับเท่าไหร่ก็ไม่หมด ขอหนึ่งเรื่องก่อนครับสิ่งสำคัญก็คือทำจนจบหมดทุกอย่างแล้วมันเหลืออยู่หนึ่งอย่างครับจิตสำนึกที่ต้องช่วยกันสร้างให้สังคมนี้มันน่าอยู่วันนี้รบกวนพี่สมศักดิ์ขอสักหนึ่งเรื่องครับอยากจะขออะไรให้ประชาชนให้ช่วยทำสังคมให้มันน่าอยู่ขึ้น
ขอให้เคารพกฎจราจรนะครับ ก็คือ เวลา มีไฟแดงก็คืออย่าผ่าไฟแดง แล้วก็จอดหลังเส้นทางข้ามมาลาย
ครับ
คือตอนนี้กทมก็มาทำทุกจุดแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ทำทางข้ามสำหรับคนพิการ
อืมอืม
ครับคนพิการแล้วก็คนทั่วไปมีทางมาลายทุกจุด ทีนี้ก็คือรถเวลาผ่านมาก็คือมีไฟแดงก็จอดหยุดอยู่ข้างหลัง
อืม
ก็ช่วงสับเปลี่ยนส่วนมากว่าช่วงสับเปลี่ยนก็จะป่าช่วงสับเปลี่ยนนะ
ครับ
ก็คือตอนนี้จิตสำนึกอย่างเดียวคือว่าเคารพกฎจราจรก็คืออย่าผ่าไฟแดง นะจิตสำนึก
ก็เหมือนกับสิ่งเมื่อกี้ที่เราไปดูกันนะครับ เนินขึ้นคนพิการจริงๆแล้ว
ใช่ใช่
แยกนี้ complete เหมือนญี่ปุ่นเลยครับต้องบอกตรงๆว่าเห็นญี่ปุ่นยังไงตรงนี้เป็นเหมือนเมืองนอกละเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่ารัฐทำผิดไม่ได้ละ ทุกอย่างครบพี่ๆตำรวจมีอยู่แต่ฝ่าไฟแดงทีละ10 คัน20 คันมีเท่าไหร่ก็จับไม่หมดครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็กลับมาเรื่องนี้ครับว่าทำยังไงให้คนเคารพกฎจราจรก็ต้องกลับมีจิตสำนึกทุกคนว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยเวลาอยู่บนถนนเราต้องมีความรู้สึกตลอดเวลาว่าเราต้องมีความรับผิดชอบติดมือติดพวงมาลัยติดแฮนด์มอเตอร์ไซค์กันการกระทำทุกอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราช่วยให้สังคมนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นได้นะครับลองฝากเรื่องของการรณรงค์วินัยจราจรขอบคุณมากครับขอบคุณพี่สมศักดิ์ครับ วันนี้อยู่ที่แยกอโศกนะครับ จริงๆข้างหลังเนี่ยปัจจุบันวันนี้เราก็มานั่งคุยกันเรื่องของรถไม่ทำตามกฎจราจร มองไปตรงนี้ก็ยัง ไม่ทำตามกฎกันอยู่มหาศาลเท่าที่นับด้วยตาเนี่ย10 กว่าคันนี่ตอนนี้ฝ่าไฟแดงเต็มแล้วฝ่าไฟแดงตอนนี้เลยฮะอยู่10 กว่าคัน จริงๆตอนนี้แยกนี้มันเป็นการรวมหลายๆปัญหาตั้งแต่อันที่หนึ่งก็คือ ข้างหลังตรงนี้ครับจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของวงแหวนนะครับ ถนนรัชดาภิเษกคือวงแหวนรอบในทำมาตั้งแต่ยุครัชกาลที่ 9 ท่านช่วย endorse และแผนลิชฟิลด์จริงๆถนนนี้ไม่ควรจะต้องมีตึกซ้ายขวาแบบนี้เพราะหน้าที่ของวงแหวนก็คือเอารถปริมาณมากเนี่ยมารวมกันแล้วก็ระบายออกไปที่อื่น ปัญหาที่เกิดขึ้นข้อที่หนึ่งก็คือเป็นเพราะเราไม่ทำตามผังเมืองครับ รุ่นก่อนหน้าเราเนี่ยเขาวางแผนมาดีแต่พอไม่ทำตามปุ๊บก็เลยเกิดปัญหาเรื่องนี้ แต่โอเคปัญหานี้เราคงจะไม่สามารถทุบตึกเหล่านี้ได้วิธีก็คืออะไรครับหนึ่งครับอย่างน้อยเริ่มด้วยตัวคุณเองก่อนก็คือรักษากฎจราจร ไม่ฝ่าไฟแดง มีช่องสัญญาณมีเส้นต่างๆซึ่งตอนนี้กทม.ทำมาได้ดีมากนะครับช่วยรักษากฎแบบนี้ให้อยู่ในช่องของแต่ละคนอุบัติเหตุจะน้อยลงอย่าแซงกันอย่าเลี้ยวในที่ห้ามเลี้ยวผมว่าแค่เริ่มเรื่องนี้ก่อนเนี่ยปริมาณรถติดจะลดลงได้ประมาณหนึ่งแต่การจะแก้ปัญหาระยะยาวเช่นจะต้อง ทำสะพานข้ามไปหรือไม่นั่นคือเป็นหน้าที่ของผังเมืองที่ต้องแก้ปัญหาถัดไปแต่วันนี้เรามาเริ่มด้วยที่การช่วยกันแก้คนละไม้ละมือด้วยจิตสำนึกที่ดีก่อนขอบคุณมากครับ